รู้หรือไม่คะว่าการบริหารจัดการน้ำของลุ่มน้ำสมุนจังหวัดน่านจะมีประสิทธิภาพได้ ต้องมี 3 องค์ประกอบ นั่นคือประตูระบายน้ำ แก้มลิง และสถานีสูบน้ำ ทั้ง 3 ส่วนนี้นะคะสำคัญอย่างไรตามไปซอกแซกกันเลยค่ะ
ลำน้ำสมุนเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำน่านนะครับ มีความยาวประมาณ 40 กิโลเมตร มีความลาดชันมาก เพราะฉะนั้นจะต้องมีการบริหารจัดการที่ดี จากการที่กองวาง มาวางความเหมาะสมให้ก็คือจะต้องมี 3 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกก็คือมีประตูระบายน้ำจะเป็นลักษณะประตูบานระบายบานตรงนะครับ ขนาด 8 คูณ 6 เมตรจำนวน 3 บานนะครับ สามารถระบายน้ำได้สูงสุด 250 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที แล้วก็จะมีการขุดลอก ลำห้วยเดิมไป 6 กิโล 300 เมตร หลังจากนั้นก็จะมีแก้มลิงด้วย แก้มลิงหลงส้มปล่อยจะประมาณ 20 ไร่ครับ ในส่วนที่ 3 นะครับจะเป็น สถานีสูบน้ำที่จะกระจายน้ำไปให้ พื้นที่การเกษตรโดยตรงนะครับ ก็จะมี สถานีสูบน้ำ 5 แห่งครับ ก็จะมีสถานีสูบน้ำบ้านตาแก้ว และสถานีสูบน้ำห้วยพริก สถานีสูบน้ำบ้านสีเกิด บริเวณนี้จะเป็นจุดก่อสร้างสถานีสูบน้ำหนองมันปานะครับ เพื่อจะส่งน้ำเป็นน้ำดิบทำประปาให้บ้านสีเกิดนะครับ บริเวณนี้นะครับ สถานีตัวที่ 5 จะเป็นสถานีสูบน้ำวังค้องนะครับ มีท่อส่งน้ำไปหาพื้นที่การเกษตรสองตำบล ได้แก่ตำบลถืมตอง และตำบลชัยสถานนะครับ และช่วยในการ ทำน้ำดิบ อุปโภคบริโภคในการส่งน้ำเข้าหนองนาท่อครับ
ตอนนี้ชาวบ้านก็ ตั้งความหวังว่าอยากจะให้โครงการนี้ เร็วที่สุดนะครับ เพื่อว่าเกษตรนี่คือจะได้ทำตลอดทั้งปีเลย เพราะเรามีประตูน้ำมีอะไรให้ชาวบ้าน ตอนนี้ทำแค่ปีละครั้งเองทำนาปีละครั้ง
ก่อนหน้าที่ไม่มีโครงการนี้ ก็สูบน้ำแต่ละครอบครัวสูบเอง ถ้าน้ำหมดบางปีก็ ถั่วยังไม่ทันแก่ ก็เหี่ยวแห้งตาย ก็สูญเปล่าฮะ ถ้าโครงการนี้เกิดขึ้นเสร็จ หนึ่งเราจะมีน้ำใช้ตลอดปี น้ำใช้น้ำ อุปโภคบริโภค ใช้ได้ตลอดปี ชีวิตคนมันอยู่ก็คงดีขึ้นนะครับ มีคุณภาพมาก ที่มีน้ำใช้ตลอดปีเหมือนหมู่บ้านอื่นเขา
ซึ่งโครงการประตูระบายน้ำสมุนแห่งนี้ ทางสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่ 2 กำลังดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อให้แล้วเสร็จตามแผนในปีงบประมาณ 2570 ค่ะ